เอาละครับก็สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว Roblox กันด้วยนะฮะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นแผนที่นี้นะทุกคนก็คือชื่อแผนที่เหรอเครื่องบดมหาประลัย มันจะเป็นไงไม่รู้ผมไม่เคยเล่นเลยก็คือแบบมีน้องคนนี้แนะนำมา ชื่อน้องอะไร เบตตี้ชื่อน้องเบตตี้นะเป็นน้องคนรู้จักนั่นแหละไป มันจะเป็นไงนั้นก็ไปลุยกันเลย
Here we go.
ตอนนี้เราก็เข้ามาในแผนที่แล้วนะ แมปต่อไปเป็นอะไรเนี่ย ความยากระดับสองดาววะ คือแผนที่นี้มันจะให้เราหนีหาลงรูอะทุกคนก่อนที่เพดานมันจะลงมาทับ โอ้โหไม่ง่ายนะเนี่ยเอ้ยนี่น่าจะตรงนี้ปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจอแล้ว ว่าแต่ทำไมเรากลายมาเป็นร่างนุบแบบนี้ <laughs> โอเคทุกคนเราลงมาได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนั้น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  โอเค ดูดูเจอรูแล้วเจอรูแล้ว โอเค ไหนอีกไหนอีก ข้างในนี้ปะโอเค โอเคมาได้แล้ว เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตามเพื่อนไปเลย เพื่อน โอเคเจอตรงนี้ <laughs> โอเคตอนนี้เราผ่านนะทุกคน รอด่านต่อไปโอ้ยรอบนี้ความยากระดับห้าดาวเลยว่ะทุกคน ไป นี่แหละรูรูนี้แหละใช่เลย I am Squid Game <laughs> I am Squid Game ชื่อของผมอ่ะอ้าวตกเอื้อตายแล้วว่ะทุกคนกำลังจะพูดเลย อีความยากระดับสองดาวว่ะจิ๊บจิ๊บว่ะ โอเคมา เรามาในด่านทะเลทราย จะดูที่เพดานมันจะลงมายังไงวะ สามสองหนึ่งเพดานจะเริ่มลงมาในสามสองหนึ่ง กำลังลงมาแล้ว โอ้โห มันต้องให้โดดไม่รู้ โอ้แบบนี้ความยากอยู่ระดับสี่ดาว เฮ้ยโอเค เราลงมาตรงนี้พอดีเลย อันนี้เป็นแมปอะไรอะ แมปเหมือนนรกเลย โอเค ไหนไหน รูอยู่ไหนอย่าบอกว่าต้องโดดไปตรงนี้อะ อ้าวตายเลย มีอะไรเลื่อนมาเลยเอ้ย มาเรารอตรงเนี้ย เพดานจะลงมาทับอีกห้าสี่สามสองหนึ่ง มาเลย ฉันรอตรงนี้เลย อ้าวไปแล้ว โอ้โหเอ้ย มันมีรูตรงนี้อ๋อ เฮ้ยติ ติดติดติด ไม่เกือบตก โอ้ยเกือบตกเลย เกือบตกเลยโอ้ยอะไรวะ <laughs> โอ้ดู <laughs> ดูสภาพของเราดิ ยังแฮะ โอเคมา รูรูอยู่ตรงไหนโอเค ไอ้รูแรกมันก็ง่ายอยู่หรอกรูลงแรกๆอะ รูต่อไปนี่ดิเริ่มยากขึ้นยากขึ้นมันลงมาแล้ว โอ้ย ดูดิแล้วผมไม่เซียนเรื่องกระโดดด้วย ต้องมาให้เราโดดอีก ผมเป็นคนแบบไม่เซียนเรื่องกระโดดบอกตรง เอ้า ลงมานี่ตายเลย เออ เฮ้ยด่านนี้ดูเหมือนสดใส ดูเหมือนจะง่ายด่านนี้ มาเลยมาเลย เพดานกำลังลงมา มาแล้ว โอเคตามเพื่อนเราไปเลย วู้ฮู้ ผมไม่ชอบตรงที่มันให้โดดเลยอะ อ้าวเกือบตก โอเค อะไรเนี่ยเอ้ยเราต้องมาเหยียบหนอน รูลงรูลงเจอรูลงแล้วเฮ้ยรอบนี้เรามาไกลรอบนี้เรามาไกลทุกคน อะไรเนี่ย ไปไงเนี่ยฮัลโหล <laughs> ไม่นะ ไม่นะเพดานมาลงมาแล้วไปไงเนี่ย <laughs> ไปไงเนี่ยตายแน่เลย ขึ้นไม่ได้ <laughs> เออเรียบร้อย อะไรเข้าไปไงกันมันน่ามารอบนี้เป็นสี่ดาวว่ะทุกคน จะให้สี่ดาวจะผ่านยังไงเนี่ย <laughs> มามาลุยกัน สามสองหนึ่ง ไปแล้ว โอ้ติดติดติด โอเคอ้าวเกือบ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 ตก โอเคลงไป โอเค ลงตรงนี้ โอเค กระโดดขึ้นก่อน โอ้โห โอเคโอ้ยเราทำได้เราทำได้ โอ้โหคนนั้นเซียนจังอะ ไปก่อนเขาเลยคนนั้นน่ะ อ้าวตก อะไรวะเนี่ย มาโอเคทุกคน ลืมดูแล้วว่ากี่ดาวเมื่อกี้ เฮ้ยแผนที่นี้มันเป็นคล้ายๆแผนที่นั่นเลยที่มันเป็นภัยพิบัติอะ มา ตอนนี้เราลงมาแล้วแผนที่นี้น่าจะง่ายดูทรง เข้าไปในบ้าน ลองดู อุ้ย โอ้ต้องกระโดดข้ามกำแพ ใจเย็นเพื่อนเอ้ย มันลงมาเร็วมากอะเพดาน ดาวอะ Back to home ลงรู เราต้องชนะสักตาดิ โอเค รูรูอยู่ไหน โอ้ โดดขึ้นเรือโดดขึ้นเรือ ไปไงตอนอ๋อลงรูโอ้โหลงรูไม่ทัน <laughs> ตายเลย เฮ้ยรูลงตัวนี้โอเค สามสองหนึ่ง เกมนี้ต้องทำเวลาให้ดี ถ้าไม่งั้นนี่ตาย รูลงอยู่ตรงนี้โอเคเจอแล้วเจอแล้ว ตรงไหนอีกตรงไหนอีก ตรงไหนอีกอะ เร็ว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 โอ้โหไม่ทัน เอาละครับทุกคนก็ประมาณนี้ดีกว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบายสำหรับวันนี้